ไฟอ่อนที่สุด
ให้มันสุกจากข้างใน อืมสุกเหรอ อันที่เขาย่างในโรงแรมอะเบรกฟาสต์ อันเนี้ย เริ่มละนี่
แกสุกเลย
ย่างสุกเตี้ย เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มเซ็ตตัวไฟอ่อนๆละ เริ่มเซ็ตตัว ใช้ศิลปะในการทำ เพราะเราไม่ใช่เชฟ เราเรียนแบบเชฟมา
มันต่างกับทอดตรงไหน
อืม
มันต่างกับทอดตรงไหน
เพราะงั้นเข้าใจมั้ง ก็เปิ้นเรียกว่า omelet แต่เนาะไข่ทอดไข่ทอด อันนี้คือไข่ ไข่เอามาจากต่างประเทศแต่อ๋อ มันดัดแปลงวิธีทำ อันนี้ที่เพิ่มมาคือมันใส่นมไงไข่ทอดต้องจะใส่นมเนาะ
อืม
นมก็บ่ใส่ หอมใหญ่ก็บ่ใส่ นอกจากว่าใครจะย่าไปทรงเครื่องนี่เนาะ แล้วเราก็บ่ใส่ซอสซีอิ๊ว แม่นเนาะ ถ้าไข่เจียวเราจะใส่น้ำมันหอยก็ อย่างก้านี่เราปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียว นี่ก็เกลือ ถ้าเนี่ยบะจ่างก็จะกลายเป็นไข่คั่ว
อืม
อืม เนี่ยมันต้องค่อยๆนะ ถ้ามันเซ็ตค่อยๆพลิก พลิกเข้าไป อืม เนี่ยเนาะ ไปแล้วไปแล้ว นะครับ จะเริ่มนะครับ แต่เชฟเป็นพลิกพลิกพลิกกระทะเอานะแต่เราทำเป็น มาแล้วลูกบ่าวตื่นแล้ว กินไหมกินไหม
ก็จะห้านาทียังไม่ได้กินเลย
อืมใจเย็นแต่สต๊อปเนาะก็จะพลิกค่อยๆพลิก
ต้องสต็อป
อุ้ย นี่ไม่เนียนเหมือนเมื่อกี้นะ
สุกแล้วกันไปเว้ย
น้ำซุปแต่ เอาทั่วๆ พลิกลงไป ไง เริ่มเนียนแล้ว อย่าให้มันแตก แตกมันไม่สวย นี่